สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันทักทายค่ะเพื่อนๆวันนี้มี cleansing water in oil นะคะเพื่อนของ Garnier นะคะเพื่อนมาแนะนำนะคะเพื่อนเพราะว่ามันมี oil อยู่ด้วยนะคะเพื่อนนะรู้สึกใช้แล้วหน้านิ่ม หน้าแบบไม่แห้งค่ะเพื่อนสำหรับใครที่แบบว่าหน้าแห้งๆอากาศหนาวเหมือนเมืองนอกงี้นะคะเพื่อนเราอาบน้ำอุ่นนะคะเพื่อนเนาะ อันนี้สำหรับ dry and very dry skin เลยค่ะเพื่อนใช้ได้ทั้งหน้าทั้งปากนะคะเพื่อนๆทั้งตาด้วยค่ะเพื่อนเช็ดได้ทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ ทำให้หน้าชุ่มชื้นมากนะใช้แล้วหน้านิ่มเมื่อวานหน้านิ่มแบบ นุ่มๆมากไม่หน้าไม่แห้งไม่แข็งกระด้างนะคะเพื่อนเนาะได้อยู่ที่ สี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะเพื่อนซื้อมาที่ประมาณเกือบห้าสิบกว่าคนก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะเพื่อนนี่ปกตินะก็ใช้ของ Garnier อยู่แล้วนะคะเพื่อนเนาะ แต่ว่าอันนี้นะไอแบบว่ามี oil อยู่ด้วยนะไม่ได้ไม่เคยใช้ก็เลยซื้อมาใช้แบบว่า ทำให้หน้าชุ่มชื้นหน้าไม่แห้งนะคะเพื่อนเพราะนาเคยไปอ่านดูพวก หมออะไรเขาแนะนำนะคะเพื่อนว่า เราที่หน้าแห้งหน้าอะไรให้ทาครีมหนาๆแล้วก็ทาครีมที่มีบำรุง แบบล้ำลึกอะไรเงี้ยเนาะนาทาครีมเหมือนมอยเจอไรเซอร์อะไรเงี้ยที่สำหรับหน้าเลยค่ะเพื่อนมันจะบำรุงให้แบบมันเข้มข้นนิดหนึ่งค่ะเพื่อนเนาะเออเพราะเราหน้าแห้งแล้วก็เราอยู่เมืองเมืองหนาวนะคะเพื่อนเนาะเราอาบน้ำอุ่นล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นนะคะเพื่อนเนี่ยอันนี้ก็มี oil ผสมด้วยดีมากเลยค่ะเพื่อนถ้ารู้สึกผิวแห้งมากๆบางทีนะก็อาบน้ำเสร็จเช็ดอาบน้ำเสร็จจะเพิ่งเช็ดตัวนะคะเพื่อนนะก็ลูบ oil ทั้งตัวเลยค่ะเพื่อนเนาะเพราะว่าเราอาบน้ำอุ่นนะมันจะทำให้ผิวแห้งอยู่แล้วค่ะเพื่อนเนาะถ้าอยากให้ ผิว ไม่แห้งก็ต้องทา oil นะคะเพื่อนเนาะ oil หลังอาบน้ำอ่ะทาประมาณทาให้ทั่วตัวแล้วก็เช็ดเช็ดออกนะคะเพื่อนผิวจะแห้งนุ่ม เหมือนเด็กเลยค่ะเพื่อนหรือแช่ในในอ่างน้ำในอะไรอ่างน้ำนะคะเพื่อนเนาะที่ oil ไปนิดหนึ่งอ่ะแช่ไว้สักสามสิบ สามสิบนาทีนะคะเพื่อนผิวนิ่มจริงเนาะลองแช่แช่ตัวในน้ำ oil อ่ะ หยด oil ไปนิดเดียวค่ะเพื่อนเราเปิดน้ำใส่ในในอ่างน้ำอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนเนาะ อืมแล้วลงไปแช่ใส่ oil สองสามหยดผิวจะนิ่มค่ะเพื่อนจริง